สวย
โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกโอ้ย bomb drop bomb drop
ไม่รู้เลย อ๋อ
เย้
เนี่ยปืนวัดคมเจอกับปืนลูดแม่งทรมาน
อืม เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เออดาบมันดูสว่างขึ้น
มิดมันโผล่ตรงไหนอะ ขวาเหรอ
ไม่ใช่ ซี เอส ทู มันสว่างขึ้นมาเหรอ
มันจะโผล่มันจะโผล่ขวาก่อน
โอ้ย
สวย
ได้ด้วย
นี่ไงสัตว์ มาดิ
จะจะ มีไหมเราเราไปบีนะ
จะไปเก็บปืน
ไปบีหมดเลย
ใช่ใช่บีบีบี
เราอยู่ที่สปาว
บีบี
ตาย โอ้โหย
บีใช่
ยิงไม่โดน
โอ้โหตันจริง
เอ้ยไอ้เฮียไม่ใช่ออฟ
ได้ครับผม
กูดีใจทำไมเนี่ย
ผมเล่นตรงนี้นะ
อืม
เรียกว่าอะไรวะเฮาส์เหรอ
อุ้ย <laughs> ขอโทษ
โอ
กูกับแมม
้
เป็นอะไรเฮเว่นเหรอ
เป็นอะไรกันวะเนี่ย
เฮเว่นตาย
สวย
สวย
คือจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันก็สะดุ้งแรงอ่ะ
ตามมาเข้าเอละ เอ้ยมาเข้าบีละ
คือเวลาฉันเห็นใครเดินมาฉันก็สะดุ้งแบบสะบัดเมาส์ไปเลยอ่ะแล้วโดนแมมตลอดเลย
โอ้ยระวังระวังมันอยู่มันอยู่ห้องนี้
โอ้โหเราสู้ยากว่ะ
อุ้ยโดนหัวพอดี
มันรู้ว่าเราอยู่ทางซีที
มีแฟลชปะ ตัวท้ายตัวท้ายตัวเดียวเอง อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไง ตายแล้ว
อ้าวตายแล้ว
หัวร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> พอถ้าไม่หัวกูก็จะตาย
Let's go
อุ้ยน้ำมันสวยเนาะน้ำ
Where we go bro?
ทุกคนไปกันเลยเดี๋ยวฉันจะนั่งเล่นน้ำตรงนี้แหละ
รัดบีไหมเรา smoke เรา smoke สูงฮะเอ้ยไม่ใช่เราแฟดสูงฮะ
ได้ ปัญหาคือเราไม่รู้อะไรเลยในเกาะแลนด์
อุ้ยน้ำสวยมากเลย
เรา smoke รัวๆให้เลยนะ Let's go B let's go B go fast go fast as fast you can
Okay.
yeah
Everyone together, everyone together.
yeah yeah go together
เอ อพูดอะไรวะ พูด together เหรอ
I will flash for you two flash อืมใช่มันจะพูดงั้น เราแฟดให้สองลูกสูงนะ
อ่ะ
แล้วก็แฟดตรงฝั่งฝั่งซีที
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปเลยเลยปะวางวางหน่อยวางหน่อย
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
สวยสวยดูหลังให้นะ
อืม
ดูฝั่ง heaven ให้
มันมันยืน
heaven มา heaven มา heaven ตาย
ทีทีตึมทีทีตึม
สวยตัวท้ายละ last one last one
อีกตัวอีก ตัวตัวท้ายตัวท้าย
ซี ที ตัวท้ายเลยเอาเลยโถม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 
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเออ
อืม
มันไม่ตายยังไงวะ
สวย
เลือดกับหมดตัวเมื่อกี้
เฮ้ยมันไม่ตายวะ
อืมรับทุกดอกอะเมื่อกี้
เสียงปืนอย่างรัว
อุ้ยน้ำมันดูสวยมากเลยอะดูดิ
ใช่ น่าจะชัวร์กว่า
นี่ตันเดี๋ยวเราโชว์
เสียงคุยแบบ
ช้าแยกๆหน่อย
We'll go A side, A side. Go A side. Orange, blue.
อ๋อมันจะไป
เอไซ
มีไอ้
เอ้ยเอาว่ะ มัน pushing pushing เอ๊ะ pushing pushing the
ไม่มีแฟลช
ไม่รู้
มันไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งไว้เนี่ยโอ้ย
Let's go B.
Oh that's close bro
ซี ซีที rotate อยู่เพื่อนดักอยู่วางวางเลย
I'm planning cover cover
โอ้ย
last one last one
นาย
nice yeah seven seven let's go guys
Go, let's go. Are you guys still gonna play after this match?
เอาไว้เอา ไว้ Sorry
ฮะ
Are you guys gonna play uh, more after this match?
อ๋อจะเล่นต่อไหม
ไม่
Um I think it's no I I'm gonna take a break
Okay.
okay okay
เสียงก็ดูเศร้าจังเลย
but but we can um add friends in Steam
Sure, sure, sure.
yeah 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 sure
โอ้แผ่นรองเมาส์มันเหลืองอ่ะมือมันยังออกอ่ะ
เราเข้าฮอนะ
มีตัวหนึ่ง
อุ้ยเกือบตายฮอ
ห้าหกเจ็ดแปด
รอทำโมกไว้หนึ่งรอมัน
มีเน็ตมีเน็ตมีเน็ต
แมมเรา
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นเห็นเห็น
Fuck.
ตันมีแฟลชอีกปะ
มี
แล้วมีแฟลช
แต่เข้าซ้าย
A, A side two guys. A side two guys. You guys should rotate fast. Run, run to B.
Run to B run to B
โอ้
Two guys on A side, man.
ทันปะ
ว้ายเฮียมึงอยู่
เข้ามาแล้ว
หลังหลังเอ้ยฮอฮอมา
Told you.
นึกว่าเป็น
<laughs> ขวาขวาอย่างเดียวเลยซ้ายซ้าย
โอ้โห
โอ้ย
เฮีย
เดียว
น่าจะชนะไปเลยไม่น่าสโลว์วี่เลย
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวดูให้
แต่มิดหนึ่งนะมิดหนึ่ง
โผล่ให้
ตัวหนึ่งมิด
เอา flashing orange
มิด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 
อยู่ซ้ายตรงนี้ครับพี่
เฮ้ยมีให้มีใช้อยู่
โอ้ three mid three mid
นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บ โอ้ยตายด้วย
careful heaven
วะ เจ็บ
ครับพีคครับพีคตัวท้ายแล้วเนี่ย
ถึงวูดเลย
อ่า
Plant.
เฮ้ยมาหลังมาหลัง
มีให้มีให้
โคมี behind behind
เอรัม
yeah thank you thank you
ยี่วางเป้าแบบนิ่มมาก
nice cover
Thanks.
ลองฮอนะ
คิดอย่างนั้นเช่นกัน
ดูหลังให้อยู่ หลังเข้าหลังเข้า
โอ้โห เกือบสับปืนไม่ทัน
อุ้ยเฮีย
โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกโอ้ย bomb drop bomb drop ระวังต้องระวังหลังด้วยอ๋อเองวิ่งสวนไปนู่นใช่ไหม
เสียงอยู่ที่เอตอน
We holding we holding we have time waiting purple เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
I'm flanking They rotating ahead.
อุ้ย ใครใครแฟดอะ ไอ้ดักใจ
rotate rotate เป็นตัวหนึ่ง rotate
ไอ้ดักกาก
พี่ซื้อให้ได้ นะ
eco rush ไหม eco rush
ลักษณะ
rush A เอ้ย rush B eco rush B
ไปดิไปดิไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เหมือนเหมือนมีมที่บอกกันไว้ว่าทำไม eco ถึง rush B
เออเราต้องเป็น บีอะมันมาจาก Inferno แท้ๆเลยเนี่ยใครคำนี้
นั่นแหละความลับของกัปตัน
อืม ซี ที ตัวนึง ซี ที ตัวนึงอยู่อยู่ถ้ำฝั่งขวาเอ้ยไม่ใช่อุโมงค์พูดผิด
ถ้าเราวิ่งให้เร็วกว่ากระสุนมันอ่ะ เราก็ไม่โดนแล้วเว้ย
Plant, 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 plant. Take city, take city. Take care of city. Take care of city.
Behind behind
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ two behind
เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ
หลังหลังสองตัว
What are you doing, man?
โอ้โห
อืม มันเหมือนจะพุชเลยอะ
อืม มันจะดันมันจะดัน
นี่ไงโอ้โหตัว
มันมันเริ่มใจร้อนละ
ตัวโคตรเนียนกับกำแพง
มันเริ่มใจร้อนไม่บูทไหมเอ้ยบูทบูทครับบูทบูทบูทหน่อย
พูดไหม
แล้วแล้วแล้วพี่ก็ดูอีกฝั่งให้หน่อย ฝั่งนู้นครับ
อีกฝั่งคือข้างหลัง
ฝั่ง heaven ฮะใช่ใช่พี่พี่เดินขึ้นไปแล้ว
เออ ข้างหลังแมมนั่งอยู่เป็น
นี่ไงหัวแตกได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเฮ้ยเหลือสองตัวเอง ตัวท้ายตัวท้าย เดี๋ยววิ่งไปหาบอมกัน เราวิ่งอ้อมผ่านเอ้ยอยู่ซ้ายซ้ายซ้าย
What the fuck, man?
ยัดไหมยัดไหมเราเดี๋ยวเราวิ่งยัดนะ โอ้ยมัน off มัน
โอ้
off ไปวางเลยตันวางเลย
อยู่ temple อยู่ temple อยู่ในเนี้ย
โอเคโอเคเองเองรอเลยเองรอเลย อ้อมไม่อยู่อ้อมไม่อยู่
ฉันไม่มีตังค์แล้ว
ในนั้นใช่ไหม
ใช่ มัน reload อย่างนั้นอะ
โอเค
เนี่ยมันเล็งอยู่น่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ไง
สวย
เอาไหมมอสเดี๋ยวเก็บให้มันนี่แล้ว
มันไม่มันไม่ได้ถือออฟมาปะ
ว้าว
ที่ออฟ
ไม่เราตาย
โอ้
ออฟอยู่ไหน
Breaking off.
ว้าว
ไอออฟโอ้โหหาออฟไม่เจอ
สกายี่สิบ
ไม่เป็นไร
ตาเหรอ
เออ
เดี๋ยวบูทให้เป็น
โอ้
ขึ้นไปขึ้นไป
บูดบูด เฮ้ยแต่แต่มันรู้แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งยิงมันเป็นจุดเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่รู้หรอกว่าเองจะบูท
บ้าไม่ได้เด็ก
He's in the city side. Smoke it. Smoke it. Left side, smoke. Left side.
โอ้ยจะป่าได้ไหมวะ
Extreme left. Molly, Molly, Molly in front.
ปุ่ม
บอมอยู่ไหนอะ
บอมอยู่กับเฟนบ
เองถืออยู่อ่ะ
อ๋อเราวางอยู่นี่หว่า
อมอยู่กับเฟน
Go to the cave.
มันน่าจะรู้ว่าเฟนเล่นห้อง นี้
Don't peek, please. Hide. Stay hide.
เห็นแขน ตรงเนี้ย
Don't die.
โอ้
สวย
โอ้
Nice, nice.
โอ้ that's crazy bro.
Crazy, bro.
เออ
เอาใครใครเอาออฟไหม
เชื่อใจในเราวะ
เอาให้ให้มันก็
เอาเลยแต่เราโยนปืนไม่ได้ดิแป๊บนึงปรับปุ่มโยนปืนก่อน
เป็นอะไรวะ ไม่
ลืมลืม throwing weapon อยู่ไหน
แต่ว่าอ๋อเรามีวิธีนะเฟน
อันนี้เอ้ยอย่าอย่า
<laughs>
ไปค่ะที่เรามามินฮะมิดมา
อุ้ยหน่อยคนหนึ่งเด็ก
อะไรบุญให้บุญให้ขึ้นยังโอ้ยปาแฟดผิดโอ้ยสวยจัด
นี่ไงมาเด็ก วันนี้ใส่
ข้างหลัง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 มายาว
ตาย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 
ยังไม่ตายเนี่ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
อ้าวยังไม่ตายเหรอ อ๋ออีกตัวมันตายนี่หว่า
TomoChan, go, Tomo. TomoChan, go, go, go.
Yes yes yes
You have the bomb.
no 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 not me.
ๆบอลอยู่ที่กู
Sorry, orange.
อ๋อ
เราจะดูผิดดูผิด
เดี๋ยวมาจ้างโกเดี๋ยวมาจ้าง
แหมเขินเลยเขินเลยเขิน
sorry
เขิน
โอ้ยเฮียเดินไม่ขึ้น
เห็นอยู่เมื่อกี้
เพื่อนไหลเข้าไปใน
เพื่อนมีบอมอ่ะเห็นอยู่เออดีนะยิงให้เพื่อนก่อนโอ้ยกระตุกกระตุก
ทางบีทางบีทางบีเดินมาทางบี
โอเคโอเคแปลนแปลนโอเคโอเคมันเคลียร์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 โอ้โอ้ not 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 clear โอ้กระตุกกระตุกกระตุกมากกระตุกมากในในถ้ำในถ้ำกระตุกสุดๆได้ yeah
ได้ได้ได้
You need A K, anyone?
มี
เออหมอหมออยากได้เอเคไหม
Who needs A K? Drop P ninety. You?
yeah yeah yeah
มีใครเอาเอาอะไรไหมตังตังเยอะมากเลยอะไอ้กู
โอ้โหไม่อยู่ซอกมีมีซอกเลยเหรอ
ซ่องไหนซ่องไหน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกกูไม่แรงมึงเดินออก มา
Fuck, how did he
อุ้ย
ไปไป
know?
ข้างหลัง
โอ้เอาแล้วไง
มีมีมีเสมอว่าหรือไม่มี
มีเอ้ยหรือเปล่าไม่รู้ว่าไม่เคยเสมอในพรีเมียร์
เนี่ย
ข้างซ้าย
ขวาตัวหนึ่ง
Left, right, both.
สวยสวย
เฮ้ยไม่ทันแล้วอ่ะมันต้องไป เอา
Can also throw molly.
ตัวท้ายไม่รู้เลยอะอ๋อ
Yeah โอ้โห เอาจัด
You did it, bro. You did it, guys.
Yeah got it thank you thank you
You did it, bro.
สวยมาก
Have a nice day bro bye bye บ๊ายบาย
โคตรเศร้าอะเสียงโคตรเศร้ามันยังเรียกเราอีกอ่ะ
lucky lucky เออ
อืม
โอ้โอ้เกือบ yes
ฉายาเฟนไม่โคตรเท่ The Weapon Master
<laughs>